มือเปิดฤดูกาลพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
ฉะนั้นคือ โอ้คนบ่เป็นหมื่นเลยตัวนี้ยูทูบ9,400พุ่นน่ะ
เฝ้าเขามาเอ
ป้า ด
อ
เออ
แต่คนหนึ่งยิ้มยิ้มแบบไม่หุบเลย ยิ้มคักยิ้มแน่ เมื่อวานเมื่อวานนี่เมื่อวานเมื่อก่อนจมบ่ออก
ไก่ชิไลโซแล้วนะครับพี่น้อง
ไผล่ะครับ
โอ้ย มาขักมาแหน่แท้พะนะเอาเมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนี้แล้วไปไหนล่ะ
เออ
ใครล่ะ
หายไปไหนแล้วเดี๋ยวก็มีอะไรจะเป็น
ขอบคุณอีกทีหนึงขอบคุณเสี่ยเอ็มกับเสี่ยอาร์มนะครับ
เอาขึ้นเสียเสียนะครับทีมงานไทยรถแห่
กลุ่มปิดตอนนี้ร้านแตกแล้วครั
โอ้
บ
ย
ขอบคุณพี่น้องครับ
มา
ซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามา
มาด้านนี้หน่อย
ใช่ครับ
ตอนนี้อยู่ในกลุ่ม 6,900 กว่าท่านแล้วครับ
โอ้ อ้าว
พี่น้องสิได้เห็น
นี่
ก่อนหมูเลย
ขออนุญาตหมด
โอ้ยเราลงทุนหลาย
มือ มือวัดมือกวันนี่
เราลงทุนหลาย
นอนบ่หลับ
วานมาหลังแต่ตอนนี้เอาเกินเกินยังพระท่านเห็นยังแหละแพมแพมมาจะหน่อยหนึ่งว่า เป็นยังไงบ้างในความรู้สึกสิ่งที่ทำไว้
มาเดี๋ยวยังบอกกันนะครับเพราะอันหลังจากที่มือประกาศอันเลื่อนเลื่อนแมนบ่พายุมากเนาะ
ครับ
มานางเมืองปาดเพลงโชว์บ่ประทับใจอีกเลยครับวันนี้สั่งตัดมาอีกนี่หกเจ็ดแสนน่ะสุดเดียวที่เดียว
นี่นะ
อีหลี
อันเห็นที่แรกเหมือนบ่หน่อยเลยนี่
ไม่เอาเอาใหม่
แล้วไม่เอาเลยใช่ไหมเนี่ยเอาเห็นบอกว่าเพลงหนึ่งเอาไปใส่อีกเพลงหนึ่งเลย
เอาใหม่
ถูก
ทีแรกว่าจะเป็นเพลงเด่น
ใช่
แต่ขนาดเพลงเด่นยังขนาดเพลงรองตอนนี้ยังมาเป็นเพลงเด่น
เจ้าภาพผมว่าปีนี้คุ้ม
คุ้มครับ
ฟังฟังเสียงเพิ่นจักบาทตะวันว่าเพิ่นเห็นแล้วเป็นยังไง
คุ้มหลายอีหลี อ่ะเอา สัมภาษณ์โอ้ยเช็คสวยก่อน
เออ มามา
เอ๊ะ
ดูดูดูเวทีแล้วเป็นยังไงบ้าง
เออ
เห็นบอกว่าโชว์วันนี้ถ้าไม่ประทับใจเท่าไหร่ในชุดบอกว่าจะสั่งตัดอีก
เปิดว่าไปแล้วกันไม่อีกก็ได้มันว่า
ใช่
เพื่อให้ประทับใจสุดๆไปเลยมันมาแล้วไหนๆแต่ไหนๆแล้วนะเดี๋ยวเรารอดู
มาขึ้น
อ้าว
เออ
นั่นแหละวันนี้วันเกิดน้องลำเพลินอยู่ไหมครับน้องลำเพิลิน
น้องลำเพลินเอาเมื่อกี้เห็นน้องอุ๋งอิงมาอยู่ตรงไหน แต่ยังพูดไม่ได้เอามาลูกลูกสาวพูดไม่ได้วันนี้ขออนุญาต
เอาที่หลามาแล้ว พ่อไปหาหมอให้ตะวันเวทเลยป้าพ่อไปหาคลินิกมาหมอครับ
เออมามา
ถึงคลินิกปิดรอลูกผมด้วยนะ เพราะว่า
เออโอ้หายปิดเลยมา
งานมันต้องไปรีบเมื่อล่ะเออ
เออ
หมอก็เลย ขาขานั่งจนว่าปิดคลินิกเลยหมอรออุ๋งอิงเป็นคนสุดท้ายเลย
เอามานี่ลูกไม่หนูไม่ต้องพูดหนูไม่ต้องพูดหนูยิ้มสวยๆเพราะเราสวยอยู่แล้ว
เออ โอ้ยนี่พ่อให้ไปนอนเลยนี่
เออ
อันนี้
เออ วันนี้วันนี้หนูยิ้มใส่กล้องอย่างเดียวก็พอ
อ่าวันนี้ให้โชว์
ยิ้มเอาคนอีกสักหมื่นคนนะ
ให้โชว์แป๊บเดียวก็จะให้ไปนอนแล้ว
ใช่
ใช่ไหมพ่อไหม
ก็ไป
ไม่ไปไม่ไปเพราะลูกสาวบอกว่าไม่ไป
จะดู จะดูเพื่อนโชว์น้องว่า
จะดูเพื่อนโชว์
แหม
จะดูโชว์
เออ
คันหอดมือมันมีเสียงเห็นจะไหน
ยางดีดเลย
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวไป Happy Birthday
อ้าวมา Happy Birthday น้องลำเพลินมาลูกมาครบรอบกี่ขวบจ๊ะขวบที่
ปีนี้ลำเพลินอายุเท่าไหร่แล้วลูก
กี่ขวบ หกขวบค่ะ เอ๊มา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 โอ้เอาทุกคนนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เป็นคนดีของพ่อของแม่ของสังคมนะลูกนะ อ้าว
อธิษฐาน อธิษฐาน
อ่ะเป่าเลยลูก
เอาอีกเอาอีกเออเออเออเก่งจังเก่งจัง
Happy birthday to you เป่าเค้กเสร็จแล้ว เราจะยุติการไลฟ์สด
แล้วไปเจอกันในกลุ่มปิด
แล้วไปเจอกันในกลุ่มปิดกับระบบแสง สี
เสียง
เสียง ฤดูกาลนี้กับสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์รีบเข้ากลุ่มตอนนี้รัวๆ ให้เวลา 10 นาทีกลุ่มปิดก็จะเริ่มขึ้นเลย
เอาปูสารปูสารมาที่นี่ปูสาร
เรียนครับ
ผู้ที่ปูสารแล้วผู้ที่เข้าห้องน้ำไปเขาสักวันสิบนาทีท่านอยู่
เตรียมแว่นตามานำเด้อ
เอาเป็นยังไง
เอาใจไปเบิ่งตัวเนาะ
นี่สอเราได้งานใหม่แล้วปีนี้เราจะทำแว่นตาขายหน้างาน
ขายแว่นตาหน้างานด้วย
ใช่
อันละร้อยเลย
ขออนุญาตบอกจักไม่หนึ่งมันขั้นปากอ่ะ
เป็นอย่างเป็นอย่าง
เอาเอาเอาให้บอกอีกหานาทีให้บอกอีกหานาทีเราไปลงไป
เป็นอย่างพ่อ
พี่น้องเคยได้เบื้องหนังยุคนั้นว่า
ยุคไหนครับ
ป้นทะลุจอ
มันมาสิเลยบอก
มันมาจังสิเลยปีนี้สาวน้อยแพงรุดโลกแล้ววันน่ะ
นี่ ไปว่าเขาจิตัดชุดล่ำใหม่
อาจจะตัดชุดไหน
ชุดย่านอวกาศ
เออ
ยี่หลีเนี่ย
คือเลยเนาะ
ออกงานไปจะหางานเขียนล่ำเรื่องใหม่เด้อพบรักที่ UFO มันโพดยี่หลี
เอาเห็นบอกว่าซอซอสั่งซื้ออุปกรณ์ใหม่บอกว่าจะเหาะได้ว่างั้น
เออ
เอาเอาพระเอกมาโยนลงกลางเวทีเลยมัน
เอา
นี่ทักมาเลยครับ 149 บาทรีบเข้ากลุ่มเลยนะครับเพจที่อะไรได้ตอนนี้นะครับนี่เงื่อนไขเดิมคนมาที่ส่งข้อความแล้วก็แอดมินสิบคนก็จะรอท่านอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณทีมงานยูทูบเบอร์ JO1 JO2 อยู่นะครับ JO1 JO2
อยู่เบื้องหลังอยู่ด้านหลัง
ยอดครับ โอ้อาจารย์แม่เอามาด้วยโอ้หลายๆช่องนะครับเจโอมารวมตัวกันหน่อยเจวันนี้มาฝากช่องนี้ดิมาเร็วคนดูเยอะเลย
อ่ะขอใครวะเอามามามา
เออตอนนี้ที่ YouTube มาจบเป็นหมื่นแล้วนะครับนี่เออเอ้าน้าจอยกำลังไก
ฝากช่องน้าจ่อยกระบับไก่ด้วยนะครับผมครับ JO1 Official ครับ
เจโอวัน อ่า
อ่า
อันนี้บิ๊กจอนบิ๊กจอน
บิ๊กจอน JO2 Official ครับผม FC อีห่ลาน้อยครับผม
นี นี่มาเลยครับมาเลยครับมีโอกาสมาฝากเลย
ครับ สวัสดีครับเจ๊กหนุ่มบันเทิง JO2 Official ครับ
นี่มาอาจารย์แม่
สวัสดีค่ะ อาจารย์แม่ JO2 Official ค่ะ
นี่เราครอบครัวเดียวกันครับ
เสียดาพาลุย JO2 Official ครับ
เสือดาพาลุย
สวัสดีค่ะ ฟอร์จูนแฟมิลี่ JO2 ค่ะ
นี่เอากลุ่มร่วมๆครับเอากลุ่มร่วมๆครับ
มา มา มา
พี่น้องเขากำลังมา
คุย JO1
คุยเจโอวันครับ นี่ได้ล่ะได้ล่ะ
ได้ล่ะ
เออ มาบอกหลายเลยเว้ยเออ นะครับ แล้วก็ช่องลงท้ายด้วยลำเพลิน
ลำเพลิน Official และ
Official แล้วก็ลำเพลินโชว์
Official เช่นกัน
แม่ครับ ฝากแฟนๆเออสาวหน่อยพี่มันแพงตอนนี้ในกลุ่มปิดฮอตเจ็ดพันไปเลยนี่
แน่ ได้แล้วครับ
เจ็ดพันคนในกลุ่มปิดแล้วนะครับ
โอ้
สาวน้อยแพงเปิดฤดูกาลวันที่ 24 กันยายนปะทะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เนี่ย
โตเกียวมิวสิก
ตอนแรกว่าสิมาสองสามคนบ่แมน
แม่
ยกมาทั้งโตเกียว
จ้า
เอามาเหมือนไข่เลย เอามาเบิดข่ายเลยครับ ว่ามาเหมือนไข่มาเหมือนเพื่อนเลยแหม แมนเออ
อ่า
โหดโพผู้ใดอยากมาพอกับพลยาบาลฟินแลนด์น้องซี่แกม
แม่
พี่ก้องวายุโอ้ยมาหลาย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 
โอ้ย เอาอย่างนี้สามทุ่มเก้านาที
เอาเลิกงามงามดี
เลิกงานได้นี่สามทุ่มเก้านาที
เออ
บึ้มเข้ามาในกลุ่มปิดเลยนะครับ โอเคครับ เจอกันสามทุ่มเก้านาที ในกลุ่มปิดกับมิติใหม่ของหมอลำเพลินก้าวล้ำนำสมัยกับสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์เจอกันในกลุ่มปิดครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ อยู่ดีมีแรงทุกคนครับ